สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้เป็นโคมหัวเสานะครับ ขนาด 8 นิ้วกับขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโคมหัวเสาแบบโซล่าเซลล์นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยพิเศษตรงที่นอกจากเขาเป็นโซล่าเซลล์แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้ไฟฟ้าได้ด้วย เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นทั้ง 8 นิ้วและ 10 นิ้วนะครับเขาจะให้ขั้วเกลียวมาด้วยนะครับ พร้อมกับสายตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดบ้านเพื่อนๆมีสายโผล่มาแล้วนะ เพื่อนๆก็สามารถต่อสายบริเวณหัวเสาได้เลยนะครับ ก็คือใช้ได้ 2 ระบบ ระบบโซลาร์เซลล์ก็คือเปิดปิดอัตโนมัติ เวลามืดก็ติดเอง เวลาสว่างก็ดับเองกับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้แสงมันสว่างเพิ่มขึ้น ก็สามารถต่อไฟฟ้าได้นะครับ รุ่นนี้ก็จะดีตรงนี้แล้วข้อเด่นของเขานะครับ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่า ราคาไม่แพงราคาถูกนะครับ แค่หลักร้อยนะครับ ความสว่างเขานะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นหลักพันกว่าบาท 2,000 เนี่ย ความสว่างก็จะสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยที่ร้านผมเนี่ยทดสอบมาประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว ทั้งรุ่น ตัวถูกอย่างนี้แล้วก็รุ่นราคาหลักพันกว่า ตัวถูกเนี่ยนะครับ ความสว่างจะสู้รุ่นแพงกว่าไม่ได้ แต่ว่าอยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกันนะ ที่เหลือเชื่อเลยนะ ก็คืออยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกัน เพราะว่าผมตื่นลงมาตีสี่ตีห้าอะไรเนี่ย ลงมาดูตรงระเบียงบ้านระเบียงบ้านผมเนี่ยสามารถวางไอ้ตัวนี้ได้เป็นสิบสิบอันเลย ผมก็ติดเป็นสิบสิบอันเลย ติดแต่ละรุ่น แล้วพอผมออกมาดูเนี่ย ปรากฏว่าตัวเนี้ย แสงเขาแต่แสงเขาไม่น่าเกลียดนะแสงเขาถือว่าใช้ได้ความสว่างถือว่าใช้ได้ แต่เมื่อเอาไปเทียบกับรุ่นหลักพันเนี่ยต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย มีขนาด 10 นิ้วกับขนาด 8 นิ้วนะครับ เป็นหัวเสาโซล่าเซลล์ติดเองอัตโนมัติเวลามืดเดี๋ยวผมจะลองมือปิดให้ดูนะครับ เวลามืดเขาจะติดขึ้นมาเห็นไหมนี่คือแสงเขานี่ขนาดกลางวันนะครับ เราถ่ายช่วงประมาณบ่ายสามแดดจัดๆก็ยังเห็นแสงเขาสบายๆนะกลางคืนรับรองครับว่าแสงสว่างใช้ได้เลยนะครับ มีแสงขาวกับแสงเหลืองในตัวเดียวกันนะเพื่อนๆไม่ต้องเลือกเลยว่าจะเอาแสงขาวแสงเหลืองเพราะว่าข้างในมันจะมีสวิตช์เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแสง ในสวิตช์ข้างในได้นะเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ครับเนี่ยข้างในมันจะมีหลอดอยู่เห็นไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนเป็นแสงขาวเพื่อนๆก็แค่ดันสวิตช์ เข้าไป เปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับ นี่เป็นสีขาวแล้ว แล้วก็สับอย่างนี้เป็นสี warm นะครับนี่ แต่ผมว่าข้อเด่นของเขาก็คือเขาเนี่ยอยู่ได้ทั้งคืน แล้วก็ทนแดดทนฝน 100%อยู่แล้วพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถต่อไฟฟ้าได้ ซึ่งไอ้รุ่นพันกว่าบาทเนี่ยต่อไฟฟ้าไม่ได้ จะเป็นรุ่นที่ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียว แสงเขาใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ผมเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่ารุ่นนี้ราคาแบบ ไม่กี่ร้อยเอง แต่ว่าอยู่ได้ทั้งคืน ดีมากนะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ JMF ถ้าเกิดสนใจก็สั่งเข้ามานะครับ มีขนาด 8 นิ้วนะครับ กับขนาด 10 นิ้ว ถ้าเกิดหัวเสาเพื่อนๆใหญ่หน่อยก็ใช้ 10 นิ้วไปเลยนะครับ ถ้าเล็กหน่อยก็ใช้ 8 นิ้วนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตรงนี้นะครับ ที่เบอร์ 0806555805 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโทรมาผมก็จะเป็นคนรับสายเอง มีเก็บเงินปลายทางแล้วเราก็ส่งสินค้าทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ